หันมาหันมาเลยพี่มิ้นหันมาเลยหัน
เบาพี่ขอรูปหนึ่ง
ขอจับมือแบบโบราณ
บุหรี่เลย
จับมือ
แต่ไม่
ใช่อ่าอย่างนั้น
จะได้ไม่มีแว่นแดงไปเลย ไม่ใช่
เอาเลยเดินเลย
เรื่องเนี้ยกันมานานแล้วเป็นเจ้าของโปรเจกต์เลย
พี่มีคลิปวันแต่งงานไหม
ของพี่แค่มีมีแค่อันที่
ภาพนิ่งส่งให้ผมทางไลน์นะครับทั้งหมดเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปตัดเอา
ไลน์
รูปนี้เปิดไปเรื่อย
ฮัลโหลแบงค์เออ ยังยัง
เอ้ายังไม่ส่งข่าวมา
เอาไหม
โอเคใช่ฮะ
เอา
โอเคโอเค
ชุดงานแต่งเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะถ่ายที่จริงๆรูปเนี้ยหนูจะเอาไว้เป็นเหมือนแบบเป็นการ์ดแจกเพื่อนนะคะ ก็เลยลงวันที่ไปวันที่สิบวันเดือนหน้า
เออ ผมว่าใคร
วัดวิวีไงแหละ
ไปกับผู้หญิงดีกว่าพูดเก่งกว่า
อันนี้คือไปถ่าย street กัน
พรีเวดดิ้งนี่ถ่ายประมาณกี่บาทครับเนี่ยขอพูดเลย
เออผิวพ่อก็มือ ไหนขอดูโพสต์ที่โพสต์
ที่โพสต์ต้นโพสต์เนี่ยมาจากของเพื่อนค่ะ
อืมโพสต์นี้
ที่โรงเจตรงประตูน้ำเนี่ยค่ะมันเป็นโรงเจเก่าแบบเจ็ดสิบปีแล้วของเก่ามันยังอยู่หมด
อืม เอาแล้วทำไมถึงอยู่ในยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะ หรือชอบยุคนั้น
แม่ค่ะ
แปดศูนย์
อ๋อเพราะนี่เพราะนี่อยู่ยุคเก้าศูนย์
แปดศูนย์ไปปลาย ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปีสามสองเนี่ย ยุคแปดศูนย์นะครับเริ่มมาจากแนวคิดอะไรครับ
เริ่มมาจากรูปถ่ายของหนูเองหนูเองที่จะเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยค่ะ คือเห็นรูปถ่ายของแม่ในปี สองห้าสามสอง ค่ะ ก็เลยอยากจะทำ cover แม่โดยมีเพื่อนที่เอ่ออยู่ในวงการชุดไทยอะค่ะ ช่วยทำให้ช่วยเนรมิตทุกอย่างเลย ทั้งชุดช่วยหาชุด ช่วยหาพ็อปแล้วก็
ครับ
หาเล็บเอ่อการนั่งท่ายืนท่านั่งอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
ครับแล้วมีของอะไรบ้างในงานที่เป็นเหมือนยุคเก้าศูนย์นะครับ
อ่าของในงานหลักๆที่ยุค เก้าสิบ เนี่ยจะชัดคือดอกไม้ติดผมค่ะ
ครับ
ค่ะ แปดสิบ เนาะของหนูเป็น แปดสิบ
แปดศูนย์เก้าศูนย์
เป็นเป็น เก้าสิบ ต้นๆค่ะ แล้วก็
พวกฉากพวกสถานที
เอ่อ ใช่ค่ะ
่
เป็น
โต๊ะอาหารช้อนตะเกียบอะไรพวกนี้ป้าย
ป้ายโฟมป้ายโฟมในในยุคนี้คือเขาจะตัดแบบสวยมากแต่เมื่อก่อนคือ เน้นเน้นความแบบสีจัดๆแล้วก็โฟมขาวๆเน้นโป๊ะๆมากเลยค่ะแต่ตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วต้องต้องสวยขึ้น
แล้วงานแต่งจัดที่ไหนครับ
งาน งานแต่งงานจริงๆเนี่ยจัดที่จังหวัดสุพรรณค่ะแต่อันเนี้ยเป็นแค่เพียงพรีเวดดิ้งเพื่อ เอ่อ เรียกเชิญชวนเพื่อนให้ไปงานค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่เราโพสต์เนี่ยมียอดแชร์ยอดไลค์ในโซเชียลเยอะเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตกใจค่ะอย่างแรกคือตกใจเลยแต่ว่าด้วยความที่ เพื่อนเจ้าของโปรเจกต์นะคะเป็นคนในวงการก็จะมีเพื่อนที่ชอบ ชอบเรื่องราวของชุดไทยแบบนี้ค่ะแชร์ต่อกันไปได้ไวมากเลยค่ะ
คู่บ่าวสาวประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
อ่าหนูเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
แล้ว
ผมก็เป็นโฟร์แมนอยู่อยู่ร้านปอนชอนครับ
เขาฝากอยากจะให้ฝากถึงทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
อืมก็
ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็เป็นพลังบวกมากเลยค่ะทำให้ อ่าโปรโปรเจกต์เนี้ยค่ะพ่อพ่อแม่ของมิ้นเนี่ยชื่นใจมากดีใจมากที่ได้เห็นภาพนี้ค่ะ แล้วก็ฝากถึงคู่บ่าวสาวนะคะที่อยากจะทำแบบนี้ให้เอารูปพ่อแม่ตัวเองนะคะมาวางแล้วทาบเลยทำทุกอย่างให้เหมือนคือไม่ต้องไปจัดเช่าสถานที่ ที่ไหนเลยเอาบ้านตัวเองเนี่ยค่ะเอาฉากบ้านๆแกะโฟมแล้วก็ มันจะเป็นภาพความทรงจำให้พ่อแม่เนี่ยได้ ระลึกถึง งานแต่งของตัวเองค่ะ
ครับอยากทราบงบประมาณนะครับในการจัดงานทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
งบประมาณ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทค่ะแต่ของทุกอย่างเนี่ยเก็บไว้ใช้ต่อได้ทุกอย่างเลยค่ะ